One piece bountyrush。
เอาแล้วครับผมกลับมาอยู่กับตัวละคร Shanks คามุซาริกันบ้างนะผมกับ meta ปัจจุบันนะผมหลังจากที่ว่ามีตัวละครออกมาแก้ทางตัวละครตัวนี้เยอะแยะมากมายนะผมแต่ว่าชายคนนี้เขาก็ยังสามารถที่จะยืนหยัดใน meta ปัจจุบันได้อย่างไม่ยากเย็นนะผมเริ่มมาก็เปิดท่าสองไปก่อนเลยแต่กะพลาดเขาดอนได้โอ้โหโดนปาดก่อนนะผมเสียเชิงไม่เป็นไรฮะดึงเสร็จแล้วเจอกันคามุซาริคืนเออกระเด็นออกนอกธงไปแล้วเราก็ดึงกลับมาแล้วเอาเขาเกือบแตกแล้วนะรอเล่นแล้วผมดอทออกมาก่อนครับตีธรรมดาไปก่อนนะผมเอาเกือบแตกครับผมเกือบแตกก็เรียบร้อยจ้ะครับผมหายไปหนึ่งตัวนะผมแล้วก็ดอทลงโอ้โหมากันเยอะเยอะเกินโอ้โหตัวนี้สองสามตัวสองตัวเลยเหรอพี่โอเคมีเพื่อนมาช่วยนะผมน่าจะไหวชิวแทงทะลวงไปก่อนหนึ่งตัวแล้วก็ขามุซาริอีกสักตัวโอ้โหตายต่อเนื่องไปสองตัวติดเลยนะผมเฮ้ยตัวแก้ทางตัวแก้ทางเรียกว่าของแสลงดีกว่าแค่เราไม่ตีติดเคาน์เตอร์ก็ได้อยู่นะผมเมื่อกี้เคาน์เตอร์ไปแล้วนะนายโอ้โหลุงโอเคสวยครับผมมีคนมาช่วยไงก็ชิวเออชิบหายแล้วชิบหายแล้วใจเย็นๆแทงทะลวงไปก่อนอุ้ยโอ้โหมีคนซ้อนรัวๆลุงลุงจะไปไหนปักตะไคร้ไปทีนึงหายไปซะเดี๋ยวผมดึงธงให้ครับผมโอ้สวยเลยแต่เราปกป้องเพื่อนเราไม่ได้นะฮะคือเมื่อกี้เขามาไวเกินไงอยู่ดีก็มากันเต็มไปหมดเลยนะผมอุ้ยอันเบอร์เฉยเลยโอ้โหแล้วก็สามโรเจอร์บ้าไปแล้วอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นแล้วก็คามุสลิเอาแตกหนึ่งเอาแตกสองเลยตัวหนึ่งปักตะไคร้อีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ตายไงไม่เข้าเลยนะผมเราติดบูทนะเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าโอ้โหเพื่อนเราก็โดนเราก็โดนนะฮะโอเคสวยมากครับผมสวยมากฮะรอเลยฮะรอคามุอ่ะนะ skill ไม่มีเออเขาป่าไปทางนู้นนะผมรอเลยรอคามุสลิคมคมไปแต่ไปอีกหนึ่งนะผมอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะผมมันจะมีน้องงูมาเปิดฮาคิก่อนนะผมปักตะไคร้อีกสักทีหนึ่งยังไม่ตายไงยังอยู่ไงเหลือนิดเดียวครับผมใจเย็นค่อยๆเล่นนะผมรอเขาดอทดอทดิดอทปุ๊บแล้วก็ตายสักเถอะเออตีธรรมดาก็ได้นะฮะโอเคโอ้เพื่อนเราดึงให้ชิวๆแบบนี้สบายครับผมใครอยู่ตรงนั้นนั่นมัน FilmRed ดิของคามุสักทีเออเกิดใหม่นะผมเรียบร้อยฮะไอ้ Shanks คามุอ่ะอุ้ยโอ้โหโดนขั้นก่อนโอเคไม่เป็นไรครับผมเพื่อนเราน่าจะเอาอยู่นะฮะเพราะเขาเหลือเลือดอยู่นิดเดียวนะผมแล้วก็ไปหน้าบ้านเลยละกันนะผมจังหวะนี้ต้องบุกทะลวงอย่างเดียวแล้วผมเหลืออีกแค่ไม่กี่วิเท่านั้นนะจะจบเกมแล้วแต่ว่าเขาดึงกลับมาได้ไงไม่เป็นไรผมเปิดแทงทะลวงไปก่อนนะผมแล้วก็หนีออกมาแป๊บหนึ่งนะผมหามุมแล้วก็เตรียมตกคามุสลีเข้าไปยังไม่ตายไงใกล้ละล็อกเป้ารอแล้วผมลุกขึ้นมาลุงแล้วก็ปักตะไคร้ซ้ำอีกทีนึงเอาหายโอ้โหฆ่าไปแล้วสิบตัวนะผมโรเจอร์อย่างนั้นเหรอได้เลยเพื่อนแทงขัดลวงแบบติดบูทเอาเกือบแตกแล้วก็ปักตะไคร้อีกรอบหนึ่งหายไปเลยนะผมเรียบร้อยแตกไปนะแล้วก็ดึงธงคืนนะผมเราต้องได้ห้าศูนย์แล้วฮะไม่ปล่อยเราไม่ปล่อยได้อยู่โอเคไหว ไหวแหละไหวแหละอมตะหลบไปก่อนนะผมแล้วก็ปักตะไคร้เพื่อถ่วงเวลานะฮะเหลือแค่สิบวิเท่านั้นอุ้ยโอ้โหโรเจอร์มันเอาเรื่องโรเจอร์มันเอาเรื่องเลือดเหลือหนึ่งถอยมาก่อนฮะไปหลังกำแพงหามุมเล่นนะผมรอเลยรอเอาเดินแล้วก็คามุซาริโอ้โหจบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมแรกนะผมเก็บไปสิบเอ็ด kill เลยนะผมกับแต้มหมื่นหนึ่งนะกับตัวละคร Shanks นั่นเองนะฮะ โอเคครับผมมาอยู่เกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านเกาะมนุษย์เงือกนะผมอ๋อลืมบอกไปเลยนะผมเหรียญที่ผมใช้ในครั้งนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญสามไคโดนั่นเองนะผมเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวละครที่โจมตีหลายๆฮิตใน meta ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ไคโด buff มาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากเลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี skill หนึ่งเอาไว้ last shot หรือไว้ kill ศัตรูเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเช่นกันนะผมรอจังหวะแล้วค่อยเล่นแล้วกันนะผมคามุไปก่อนเลยเปิดประเดิมนะผมเอาไม่ตายอย่างนั้นเอาเอามาตาสวนโอเค instant kill ไปเลยละกันนะผมลด damage ก็ไม่ส่งไม่สนมันทั้งนั้นนะผมแล้วก็รีบไปดึงแล้วผมน้องงูมาไม่ทันดึงได้อยู่แล้วไงแล้วเราไม่ปล่อยไงมาเลยยิงลด cooldown ให้เราด้วยนะผมใช้ skill ใส่เราตอนดึงธงแบบนี้ก็สวยดีตัดไฟก่อนครับผมอันดับแรกแล้วคามุไปหนึ่งทีเกือบแตกผมลุกขึ้นมาเต็มตัว instant kill เอาโดนหนวดขาวเฉยเลยโอเคปักตะไคร้ใส่หนวดขาวก็ได้ผม instant ใส่หนวดขาวแทนละกันนะฮะเมื่อกี้น้องงูโดนจาบ้าเก็บไปก่อนนั่นเองนะผมโอเคหนวดขาวอีกตัวนึงโอ้โหหนวดขาวมาเยอะจังวะตีหลายฮิตก็ดีเลยผมเราชอบแล้วผมเพราะเส้นเหรียญนี้มันเอาไว้รับมือกับตัวละครตีหลายฮิตยังไงล่ะคามุจะได้บ่อยๆฮิตแรกไม่เป็นไรรอแล้วผมรอแทงทะลวงก่อนอีกรอบนึงครับแทงทะลวงแล้วก็ปักตะไคร้เพื่อ last shot อ้าวบักล้มเหรอโอเคโดนอยู่นะผม delay เฉยเลยนะผมนึกว่าจะไม่แตกซะอีกนะฮะสวยงามไปนะผมเก็บไคโดแล้วก็ดึงธงนะครับผมแล้วก็คอยโซนไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้ยตัวละครที่มาเป็นโรเจอร์เขียวอย่างนั้นเหรอมี skill นี้ก็พร้อมเล่นเลยฮะมาเลยคามุไปแล้วนะผมคามุไปแล้วแล้วโอ้โหมันชาร์จว่ะไม่เป็นไรผมอมตะหลบ damage ไปยังไงเราแล้วก็เต็มตัวคามุคืนเอาหายเลยนะผมกำหมัดเลยฮะคามุแบบเน้นๆไงแล้วเป็นหนวดขาวปักตะไคร้เอ้ยมันล้มก่อนโอเคไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่อุ้ยดึงธงไม่ได้ อยู่กันเยอะไงมีคนใกล้แตกมีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวรอรอ skill สองแป๊บหนึ่งนะผมโอเคได้อยู่รอหินหายหินหายก็เสียบทะลุเลยครับผมเรียบร้อยแตกไปครับผมแล้วก็ดึงธงคืนมานะเรียกได้ว่าบุกเนี่ยบ้าคลั่งเลยนะผมสายโล่เยอะอย่างนี้ชอบเลยแล้วตัวละครที่แบบว่าเป็นสายโล่ที่ตีหลายๆฮิตเนี่ยบอกเลยว่าของชอบนะผมเพราะว่าเหรียญเซตนี้เนี่ยมันเอาไว้นวดคามุอยู่แล้วยังไงเรายังไม่แตกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมองโก้ติดบูทเดี๋ยวเดี๋ยวขอแทงทักทายไคโดก่อนโอ้โหไม่เข้าเลยไปแล้วจ้าเดี๋ยว damage มันจะแรงเกินไปนะผมไม่เสี่ยงดีกว่าเฮ้ย วิ่งมาปาดต่อหน้าต่อตาไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการมองโก้นะฮะเดี๋ยวเขาดึงธงครับผมปักตะไคร้กันตายเด้งไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ไม่ให้ดึงหรอกแค่เหยียบไปธงแกก็ดึงไม่ได้แล้วไงล่ะแล้วก็เต็มตัวหันมาคามุซาลิครับผมไปเกิดใหม่นะครับนกอมตะโอ้โหไม่เกิดใหม่แล้วเหรอเกิดใหม่ได้ทีเดียวเองนะฮะเพราะว่าโดนตัดเลือดยังไงล่ะแทงทะลวงไปก่อนโอ้ยช่ำช่ำช่ำเกินขอปักตักเอ้ยหัวอมตะแลกกันนะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่า จะเป็นไรแล้วฮะเพราะว่าไอ้โรเจอร์ตัวนี้มันลงมาด้วยโรเจอร์บัตรเขียวแอบ damage แรงอยู่แล้วเนี่ยเอ้ยชาร์จชาร์จชาร์จ หันมาคามุซะเลยแตกไปหนึ่งอุ้ยโอ้โหโดนเป็นคามุคืนกระเด็นตกมาข้างล่างเลยนะผมแต่ว่าเขาน่าจะดึงกลับมาไม่ทันแล้วนะผมแล้วก็คอยโซนไว้อย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะผมสำหรับตอนนี้นะฮะก็จบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมที่สองนะผมโอ้โหแต้ม เก้าพันสองร้อย ก็ถือว่าเยอะอยู่นะผม โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายนะผมกับดาทิเลอร์ปาร์ผมกับตัวละครแชงค์คามุสลีนั่นเองนะผมกับเหรียญสามไคโดนะฮะเริ่มมาผมเปิดไคโดก่อนเลยครับผมดึงธงเสร็จปุ๊บปาดปั๊บนี่ไงเราจะไม่ให้เขาแบบว่าเก็บ stack ง่ายๆหรอกนะผมไม่ให้เก็บมันหรอกเออใกล้แตกไงเอามาตาหมดปุ๊บรอเลยฮะแปลงร่างมังกรปุ๊บเราโดดปักตะไคร้ไปเลยนะผม instant kill ไปนะฮะลดดามงลด damage อะไรคือไม่สนนะผมขอแค่เข้าเงื่อนไขก็คือแตกอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเรียบร้อยไคโดนะผมเราจะแบบว่า surprise attack เอานะฮะมันจะเป็นการเก็บไคโดที่ง่ายมากนะผมเพราะว่าไคโดไม่มี buff แล้วก็ไม่มี damage ด้วยนะผมจังหวะตอนแรกๆนะผมเฮ้ยมีคนใกล้ตายได้กินคนใกล้ตายแทงทะลวงเออมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วยังไงล่ะสำหรับตัวละครยามาโตะเลือดหนึ่งทั้งหลายนะผมเราไม่น่าที่ใช้ skill สองเก็บตัวละครเหล่านี้นะฮะจะได้ไม่ต้องไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนเรานะผมว่าตรงนั้นเป็นใครโอ้โหจาบ้ารอ skill สองแป๊บหนึ่งนะผมตอนนี้รู้สึกยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ขอคามุไปก่อนเลยนะผมอุ้ยมันอมตะว่ะเฮ้ยชิบหายละชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวปักตะไคร้โอ้โหชิบหายไม่มีไม่มีฮาคิใจเย็นใจเย็นเนียมาก่อนฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแฉงแฉง FilmRed อย่างนั้นเหรอใจเย็นก่อนขอโทษขอโอกาสขอโอกาสแป๊บนึงอย่าให้ผมยืนขึ้นนะอย่าให้ผมยืนขึ้นเดี๋ยวผมจะหันมาคามุซาลิใส่อากาศไงเราไม่โดนใครเลยนะผมอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหปาดลมคมกริบของแท้แล้วดึงธงรอเลยแล้วกันนะผมตอนนี้มีฮาคินะผมอาจจะดึงช้านิดนึงเฮ้ยใจเย็น แปลงร่างก่อนเลยมีฮาคิเคลือบตัวก่อนนะผมโอ้ยเกือบไปนะฮาคิมาไม่ทันคืออาจจะเป็นหินได้ไม่สิไม่ใช่แค่หินนะผมจะเป็นศพเลยมากกว่านะผมแล้วก็ดึงธงเลยฮะโอเคเอ้ยเอ้ยโอ้ต้องให้เพื่อนดึงนะฮะไม่งั้นเพื่อนจะเปลี่ยนคลาสไม่ได้นะผมโอเคดึงเลยฮะเดี๋ยวผมออกมาคอย support ตรงนี้ก่อนนะผมอะไรครับเนี่ยให้เพื่อนดึงไปแล้วเราก็มาดึงกลางต่อแล้วผมแต่ว่าน้องงูก็ยังมาอยู่ดีเอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยแต่ประเด็นคือฮาคิผมหมดแล้วยังไงล่ะชิบหายแล้ว skill สองมาไม่ทันเฮ้ยโอ้โหกลางอากาศเลยครับพี่ใจเย็นน้องงูขอโอกาสขอโอกาสขอโอกาสผมหน่อยให้ผมได้เล่นก่อนโอ้โหไฟลงมาโอเคไฟลงมาช่วยเราพอดีนะผมเพราะว่าทำให้เราหายเป็นหินนะฮะแล้วก็รอแล้วผมรอเฮ้ยหมีมาแตกไปก่อนเลยแล้วกันหมีแล้วก็ปักตะไคร้แต่งูมันบินหนีไปได้ยังไงล่ะไม่เป็นไรผมเราดึงธงเลยฮะธงกลางธงกลางน่าจะทันไม่รู้ตัวอะไรกำลังขึ้นมานะผมโอเคมีเพื่อนมาช่วยนะผมช่วยกันดึงฮะเออสี่หกแล้วน้องงูลงมายังไงล่ะโอ้โหแล้วเพื่อนเราโดนรับเคาะเต็มๆนะผมแล้วหนีด้วยนะผมไม่เป็นไรช่วยเพื่อนไว้ได้นะผมแล้วก็ขอแทงทะลวงใส่มังกรก่อนเลยเฮ้ยติดขอบติดขอบโอเคข่าวมุสลิเข้าไปยังไม่แตกแต่ว่าใกล้แตกเอาดอนแล้วก็ปักตะไคร้เข้าไปเลยครับผมเอาแตกไปเลยนะฮะแล้วก็จาบ้าอย่างนั้นเหรอไม่มีเกาะก็ขอหน่อยแล้วกันอุ้ยแลกกันไปผมแต่ไม่เข้าหรอกนะ แล้วแทงทะลวงเกิดใหม่ซะเถอะจาบ้า ตรงนั้นโอ้เพื่อนเราเอาอยู่หมดแล้วผมเอ้ยมีคนชาร์จ มีคนชาร์จขึ้นมาโอเคเรารอตรงนี้แหละคามุเอาดันดอได้ชิปหายแล้วไงโอเค เอามาตะแรกไป สวนไปดิครับผมลุกขึ้นมา Shanks FilmRed อย่างนั้นเหรอผมพร้อมจะแทงแล้วโอ้โหจบก่อนนะผมก็จะไปเที่ยวร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe